เลยหมอไปเลย
โอ้ได้แล้ว
เฮ้ยเร็วเร็วเร็ว
ถึงแล้ว
โอ้โอ้โอ้
แค่นี้แหละ
โอ้ยโอ้ย
ถึงแล้วแหละลง
แรงจัดเกือบตายเลยกู
มันไม่ลงอ่ะ
มา
สวยรีบเดินดิรีบอยู่ไหนรีบ
นี่อยู่นี่
โอ้มาเช้าเนี่ยห้องยังไม่เปิดเลย
เฮ้ยมึงทำไมไม่กบสักทีอ่ะ ดีตั้งนานแล้วนะเนี่ย
โอ๊ย มึงลืมเสียบปลั๊กเนี่ย
เออมึงเสียปลั๊กให้กูที เอ้า มันก็ยัง
มึงเร็วๆกูเจ็บ
ไม่กบอย่าเพิ่งสีดูสีเนี้ย อะไร
กูเสียบผิดที่ว่ะ
เลือดออกไหมอ่ะ
แต่ว่าเจ็บมากเลย
มันก็บ้าไปเสียบรูจมูกเนาะ
กูสงสารขี้ดังมึง
พอกูจะเค้นแล้วเนี้ย พอแล้วแหละมันไม่โกบให้กูหรอกเครื่องรีดบ้าอะไร
ไปซื้อใหม่นะมันพังแล้วหรือเปล่า
อุ้ยแต่ว่ากระจกนี่สวยจริงนะ
ก็ไปโว
มันเต้น TikTok กับท่าไหนอ่ะไม่ท่านี้อ่ะ
ท่าไหนอ่ะ
เอ้ยมันเป็นท่าไหนต่อวะ เราไม่รู้
เสียใครเราล่ะ
เฮ้ยมึงว่ากูสวยไหมอ่ะ เอ้า มึงก็ตอบกูหน่อยดีสวยไหม
อืม
ทำไมวันนี้มึงดูซึมๆวะ
เราอยากเลิกเป็นสกอยแล้วอะ
เฮ้ย
เฮ้ยไม่ได้แล้วเว้ย
จริงๆเราอยากเลิกเป็นสกอยแล้วอะ
เฮ้ยมันได้เหรอวะอะไรเข้าสิงมึงอะ มึงทำเพื่อใครวะคุณครูสังคม พ่อแม่หรืออะไรวะ
ผู้ชาย เพื่อผู้ชายอะ
ฮะ เพื่อผู้ชายเหรอ
ใช่กูอยากให้เขาเห็นด้านที่อ่อนหวานน่ารักน่าทนุถนอมเขาจะได้อยากทนุถนอมกูอะ
มึงแต่ทำให้ผู้ชายชอบเป็นตัวเองดีกว่าปะ
ไม่มึง
แต่ถ้าไม่ไหวก็เหมือนเดิมเถอะ
มึงดูฝืนนะ
ไม่ฝืนกูปรับตัวอยู่ไม่พูดมึงกูเข้าใจปะ ผู้ชายในโลกชอบผู้หญิงเรียบร้อยทั้งนั้นแหละ และก็อ่อนหวานที่สุด
มึงทำไม่ได้หรอกเชื่อกู
ให้เวลากันหน่อยสิ
โอเคโอเค
ฮึบๆนะ
สู้ๆนะฝืนกูมากเลย งั้นก็กลับบ้านกันเถอะแง้นๆเลย
แง้นๆเลย
ไม่เอาไม่แง้น
ไม่เอาไม่แง้น
วันนี้กูขอเดินกลับบ้านนะ
เออไม่เป็นไร เฮ้ย ลืมของสุดที่รักกูอะกูขาดมึงไม่ได้เลย
ไปซื้อใหม่มันพังแล้วนะกูว่า
เออเสียงมือดังพังแล้วเนี่ย
ยิ้มหน่อยนะคะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ
เฮ้ยมึงเปลี่ยนไปขนาดนี้เลยเหรอโอ้ย
อ้าวไม่พูด
อ๋อเป็นคนเรียบร้อยพูดน้อยน่ารัก
อ๋อมันคือการปรับตัวค่ะ
โอ้ยได้ผลว่ะ
คัด ลุกโอ้
แน่มือ
เฮ้ยพี่มาพี่มา ลุกลุกลุก
อุ๊ยฮาวเหรอ
เราให้เธอแหละ เราแอบชอบเธอมานานแล้ว เราแอบชอบเธอมานานแล้ว
สมนา
นี่แหละสเปคผม
ได้ค่ะ
เอามึงแต่ก่อนเราแต่งตัวแบบนี้เหรอ
เอ้ามึงจำคำพูดตัวเองไม่ได้เหรอ ปะคัดกูรับสภาพนี้มึงไม่ได้ว่ะ
เออกูก็รับไม่ได้เหมือนกันปะกลับบ้านกันเถอะ